อ่า
เอาเหรอ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
โอ้โห ทำไมคุณไม่รู้ คุณคือเจ้าของอยู่แล้วเหรอครับ มันคืออะไรอ่ะ
เจ้าของอะไรครับ
ร้านอะไร นี่มันร้านจักรยาน เรือโรไทยแลนด์อย่างนั้นเหรอ
จริงเหรอครับ ตอนนี้คุณมาทำอะไรอยู่ที่นี่ครับร้านจักรยาน
ฮะ ผมแค่มาแวะเวียนและพักผ่อนนะ
อ๋อ
ฮะ คุณก็รู้อยู่แล้วเรามาทำอะไรนะ
เออ
ร้านจักรยานพักผ่อนอะไร
<laughs> แต่ตอนเนี้ย คนเขาต้อง
เมาแล้ว
คนดูเขาต้องสงสัยว่าไอ้หัวสกังเนี่ยมันมีทิปมาทิปไปอย่างไรครับเนี่ย
ผมพยายามทำให้เป็น ถนนจักรยานนะเนี่ยเป็นถนนนะ
Bicycle lane
ให้จักรยานเหยียบนะครับ
อย่าทำเลยแค่นี้ก็มึนพอแล้ว อาจารย์ครับ ถ้าทำผมเขินนะฮะ ทำไมไม่สอบถามกับเพื่อนอาจารย์บ้างล่ะฮะ
ไม่เชื่อครับไม่เขิน
เป็นโฆษกนะถามผมมาแล้วผมตอบไปดีกว่า คุณต้องการจะถามอะไรผม ไม่มีฮะไม่มี
ว่า
ถามว่า
เขินเป็นเหรอครับ
เรื่องนี้จริงๆแล้วผมเป็นอย่างนี้มาตลอดชีวิต ตั้งแต่ผมมารู้จักอาจารย์เอเธอผมไม่เขินเลย
ถ่ายไม่ได้ค่ะมือสั่น <laughs> มันหัวเราะ
เจ๊อะ